สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นะฮะห่างหายไปนานเลยนะครับ เนื่องจากติดน้ำท่วมนะฮะอยู่ที่ใต้นะครับ วันนี้ก็มีกระบะเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะ ต้องบอกว่าเป็นกระบะที่ยอดฮิตนะขวัญใจมหาชนเลยนะครับ เจ้าตัว Toyota Hilux Vigo นะฮะ 2.5e Smart Cab นะครับเป็นปี 2014 นะครับ สีสวยนะคันนี้สวยเลยนะครับ นะตัวรถเดิมๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวค่าตัวนะฮะ 285 นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ผ่อนก็อยู่ประมาณสัก 5,000 กว่าบาทนะครับ ใครที่กำลังหาอยู่นะฮะเครื่องยนต์นะฮะ D4D VN Turbo Intercooler ด้วยนะครับ สนใจนะครับ inbox มาได้เลย เดี๋ยวพาไปดูตัวรถกันนะฮะตัวได้เป็นสีเทาบรอนซ์นะ ไฟหน้าสวยๆเลยนะฮะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วย กระจังหน้านะฮะจะได้เป็นสีโครเมียมนะฮะ อันนี้คือเอกลักษณ์ของแชมป์อยู่แล้ว มีตัวสกู๊ปนะฮะนะ นี่สีเสือต่างๆ บันไดข้างเขาใส่มานะครับ นี่นะฮะทรงสวยมากนะฮะคันนี้ภายในได้เป็นเบาะผ้านะ ดูนะครับ แบบนี้เลย นะเบาะผ้าสวยๆแบบนี้เลย นะเป็น Open Cab เปิดได้ด้านหลังเขานะครับหุ้มหนังมานะมีจอ Android มาให้เกียร์ manual นะครับ สวยๆ ภายในดำแล้วนะครับผมนะใครที่สนใจก็ลองติดต่อกันเข้ามานะครับ นะรถสวยน่าใช้งานนะครับน่าใช้งานมากนะครับกุญแจรีโมทนะครับผม นี่นะฮะ พวงมาลัยสี่ก้าน Airbag ABS นะฮะเลขไมล์อยู่ที่106,000โล นะฮะสวยนะ ใครได้คันนี้จบเลยนะฮะจบเลยนะครับ สนใจ inbox มาได้เลยนะครับ นะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ